สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับอันนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะอันก็จะพาทุกคนมาชมงานนะคะ Sanyo SMI Warehouse สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมลดท้าฤดูร้อนสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านค้าร้านอาหาร หรือใครที่บอกว่าต้องการที่จะใช้ตู้แช่ ห้ามพลาดเลยกับคลิปนี้ ที่วันนี้เราจะมาบอกทริคแนะนำนะคะในการเลือกตู้แช่ และที่สำคัญเลยค่ะ วันนี้เราก็ยังมีกูรูที่จะมาแนะนำนะคะตู้แช่ให้กับผู้ประกอบการทุกท่านเลย พบกับพี่อาร์ตกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่อาร์ตนั่นเองนี่นะคะ บอกเลยว่าพี่อาร์ตนะคะเป็นกูรูด้านความเย็นจากทาง Sanyo ที่วันนี้พี่อาร์ตบอกว่าจะมาแนะนำทริคในการเลือกตู้แช่ใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ใช่ครับผม
นะคะบอกเลยนะว่าใครที่เป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารนะคะหรือใครที่บอกว่าต้องการตู้แช่ หรือใครที่บอกว่ากำลังสงสัยว่าเอ๊ะตู้แช่ที่ใช้อยู่เนี่ยตอบโจทย์ในการใช้งานหรือเปล่าบอกเลยห้ามพลาดกับคลิปนี้ค่ะ
ครับผม
และที่สำคัญพี่อาร์ตขาได้ข่าวมาว่าวันที่ ยี่สิบห้า เขาจะมีไลฟ์สดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เรามีไลฟ์สดสถานที่เราเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าในไลฟ์สดของเรามีโปรโมชั่นนาทีทองด้วยนะทุกคน และที่สำคัญเลยนะเขาบอกว่าจัดมหกรรมลดท้าฤดูร้อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วใช่ไหมคะพี่อาร์ตคะ
ใช่ครับผม เรามีการลดราคาสินค้าทางสต็อก
นี่เลยนะบอกเลยว่าใครที่บอกว่าไม่สะดวกที่จะมาโชว์รูมนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ก็ห้ามพลาดเลยนะ กับสินค้าราคาพิเศษในช่วงนาทีทองกับทาง Sanyo นั่นเองค่ะ พี่อาร์ตคะวันนี้อันอยากให้พี่อาร์ตอะ spoil ให้ผู้ชมทางบ้านชมนิดนึงได้ไหมว่าวันนี้เรามีสินค้ารุ่นไหนบ้างที่จัดโปรลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
ได้ครับ เดี๋ยวเราดูกัน
มาเลยเริ่มกันที่ตัวแรกใช่ไหมคะพี่อาร์ตคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นตู้แช่นะครับ ฝาใสที่เหมาะสำหรับโชว์ภายในพื้นที่ขายนะครับ ก็มีขนาด เจ็ด คิว สี่จุดสาม กิโลนะครับ เหมาะสำหรับเป็นสินค้าแช่แข็งนะครับ หรือสินค้าที่เอาไว้โชว์นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อ แล้วก็มองเห็นสินค้าก่อนที่จะหยิบได้นะครับ
แล้วตู้ตัวนี้ค่ะมันแตกต่างจากตัวแรกยังไงคะพี่อาร์ต
ก็ตัวนี้มีขนาดที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ มีขนาด สามจุดแปด คิว นะครับ น้ำหนัก สี่สิบ กิโลนะครับ ก็สามารถมองเห็นสินค้าแล้วก็ใช้สินค้านะครับ ตั้งในพื้นที่ขายได้นะครับผมตัวนี้
แล้วตู้นี้อันเห็นบ่อยมากตามร้านบุฟเฟ่เขาจะแบบชอบวางไอติมไว้อะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นตู้ที่ขายดีที่สุดของเรานะครับ
ใช่ไหม
ก็เป็น the best seller ของเราเลยนะครับ
อ๋อ
ก็เหมาะเหมาะสำหรับการแช่ครีมนะครับ อาหารแช่แข็งนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อแล้วก็เลือกหยิบสินค้าได้ตามสะดวกนะครับ เหมาะสำหรับผู้ประกอบการเริ่มต้นนะครับ ตู้ตัวนี้
แล้วตัวไหนที่ขายดีของ Sanyo คะพี่อาร์ตคะ
เป็นตัวนี้เลยครับขายดีที่สุด
อ๋อเป็นตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้อะค่ะมันสามารถที่จะแบบแช่พวกเนื้อสัตว์อะไรได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สามารถแช่เนื้อสัตว์ สามารถแช่ไอศครีมได้นะครับ เพราะว่าตู้ตัวเนี้ยเราสามารถทำอุณหภูมินะครับได้ถึงลบยี่สิบเก้าองศานะครับผม
ว้าวนะคะก็เรียกได้ว่าตู้แช่ตู้นี้นะก็สามารถที่จะแช่ได้ทั้งไอศครีมนะคะแล้วก็อาหารแช่แข็งต่างๆนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นตู้เริ่มต้นสำหรับผู้ที่ต้องการตู้แช่เย็นไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจร้านค้าหรือว่าร้านอาหารผู้ที่สนใจตู้แช่นั่นเองนะคะอ่ะพี่อาร์ตค่ะนอกจากนี้อันเห็นว่าตู้แช่นี้คือใหญ่มากตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าพวกร้านสะดวกซื้อต่างๆคือเขามีแช่ของไปเยอะมากเลยพี่อาร์ต
ใช่ครับ ตัวนี้ก็สำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะครับ เหมาะสำหรับแช่สินค้าแล้วก็โชว์สินค้าให้ลูกค้าเลือกซื้อนะครับ ก็เหมาะสำหรับประเภทอาหารแช่แข็ง ไอติมนะครับ แล้วก็อาหารสดที่แช่ไว้เพื่อโชว์ให้กับลูกค้านะครับ ให้เลือกซื้อสินค้านะครับ
โอ้โหก็เรียกได้ว่าทุกคนก็รู้ trick ในเรื่องของการเลือกตู้แช่แบบฝาใส แต่นี่พี่อาร์ตขายังมีอีกหนึ่งตู้ฝาทึบที่เรียกได้ว่าเห็นตามร้านชาบูแล้วก็พวกร้านชำต่างๆที่เอาแบบไว้แช่ของตามต่างจังหวัดเยอะมากตัวนี้มันเหมาะสำหรับแบบไหนคะ
ครับ ก็ส่วนตัวนี้นะครับเรียกว่าตู้แช่ฝาทึบนะครับ ก็เหมาะสำหรับสต็อกอาหารนะครับ จริงๆตัวนี้เหมาะสำหรับการตั้งไว้ที่หลังร้านนะครับ หรือแช่เป็นพวกน้ำแข็งนะครับ อาหารสดวัตถุดิบต่างๆที่เตรียมเอาไปทำนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถเก็บอาหารแล้วก็เก็บวัตถุดิบให้เน่าเสียได้ช้าลงนะครับผม
โอ้ก็เรียกได้ว่าแช่ทั้งน้ำแข็งแช่ได้ทั้งเนื้อสัตว์แช่ได้ทั้งอาหารแช่แข็งอีกโอ้โหก็เรียกได้ว่าหลายคนนะคะก็รู้รายละเอียดในเรื่องของตู้แช่ไปแล้วไหนมีใครแคปไว้บ้างเอ่ยสำหรับใครที่ไม่ได้แคปไว้ไม่เป็นไรค่ะสามารถที่จะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะผ่านทางแฟนเพจของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Sanyo SMI ได้เลยค่ะพี่อาร์ตคะขอ trick อีกนิดนึงสำหรับผู้ประกอบการที่บอกว่าสนใจตู้แช่แต่ว่ายังเลือกไม่ถูกเลยดูมาตั้งแต่ต้นไลน์แล้วว่าเอ๊ะยังลังเลอยู่ว่าจะเลือกแบบตู้ทึบหรือว่าฝาใสดีพี่อาร์ตแนะนำผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
โอเคครับ ก็สำหรับทริปการเลือกตู้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเลือกซื้อตู้ที่เหมาะกับสถานที่ตั้งด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ตู้ฝาทึบเนี่ยจริงๆแล้วเหมาะกับการตั้งหลังร้านนะครับ ส่วนตู้ฝาใสเนี่ยก็เหมาะกับการตั้งหน้าร้านเพื่อโชว์สินค้านะครับผมครับ
อืม ก็เหมือนกับแบบว่าหลักเกณฑ์ง่ายๆก็คือตู้ใสเอาไว้โชว์เวลาลูกค้าซื้อของก็คือแบบจะดูสะดวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ตู้ทึบก็คือเขาก็จะมีการเก็บความเย็นที่เพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองอ่ะพี่อาร์ตถ้าสมมติว่าตู้หนูเกิดมีปัญหาตอนตีสองแบบเนี้ยหนูจะทำยังไงคะ
อ่าตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เพราะว่าถ้าซื้อตู้กับ Sanyo SMI เนี่ย เรามีศูนย์บริการให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
โอ้โหตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอพี่อาร์ต
ใช่ครับ
โอ้โหนะคะเรียกได้ว่าสำหรับผู้ประกอบการท่านไหนนะที่สนใจอยากที่จะซื้อตู้แช่แนะนำเลยกับ Sanyo SMI นั่นเองที่เขามีบริการครอบคลุมคอยดูแล service ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหมดห่วงเลยถ้าตู้แช่ของคุณมีปัญหาจะได้รับการดูแลอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ใช่ครับ เอางี้ดีไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูศูนย์บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเรา
จริงเหรอพี่อาร์ตไปดูได้เหรอโอเคไปดูกันเร็ว
ไปดูได้ครับ โอเคครับน้องอันตอนนี้เราก็มาถึงห้องบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราแล้วนะครับแอบดูการทำงานของเขานิดนึง
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณที่ให้ Sanyo SMI ได้ดูแลนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับพี่ว่าเราแอบดูกันแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะไม่รบกวนการทำงานของน้องๆเขา
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างล่างดีกว่านะคะพี่อาร์ตโอเคค่ะไปกัน
ได้ครับครับเป็นยังไงบ้างครับน้องอันหลังจากดูศูนย์บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเรามา
พี่อาร์ตบอกเลยว่ามันเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหมดห่วงเลยในเรื่องของการบริการแล้วก็อะไหล่นะสำหรับใครที่ต้องการตู้แช่นะคะแนะนำเลยนะกับทาง Sanyo SMI บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่อาร์ตนะคะที่มาให้สาระความรู้แล้วก็ trick ดีๆในการเลือกตู้แช่นั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ เรามีไลฟ์สดนะคะผ่านทางช่องทางแฟนเพจของ Sanyo SMI นั่นเองเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป แอบกระซิบนิดนึงนะว่าในไลฟ์สดของเรานะมีทั้งโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด มีทั้งโปรโมชั่นส่งฟรีนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ ราคาพิเศษอย่างแน่นอนอ่ะสุดท้ายนี้นะคะ ฝากช่องทางโซเชียลของทาง Sanyo SMI นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe นะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube กดกระดิ่งรอได้เลยนะ เพราะว่าเราจะมีคอนเทนต์สำหรับผู้ประกอบการดีๆ มาแนะนำให้กับทุกท่านด้วยสำหรับวันนี้ทั้งอัน และก็พี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ เรามีนัดกันเวลาบ่ายโมงตรงนะคะ มาเจอกับอันได้เลยบอกเลยว่าอันจะจัดโปรโมชั่นส่วนลดนาทีทองคูปองส่วนลดจัดหนักจัดเต็มให้กับผู้ชมทางบ้านอย่างแน่นอนค่ะ